สวัสดีเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ครับ ก็ตอนเช้าก่อนไปทำงาน ก็มาดูต้นทุเรียนที่เคยเสียบข้างเอาไว้แล้วไม่ติด วันนี้ผมก็พามาดูวิธีการแก้ปัญหาทุเรียนที่เสียบข้าง แล้วไม่ติดนะครับ ซึ่งวิธีการนี้จะไม่ทำให้ต้นตอ ที่เราใช้มาเป็น ต้นตอในการเสียบข้างไม่เสียหายนะครับ ก็คือ นี่นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ได้ผลนะครับ คือ เดิมที ต้นทุเรียนต้นนี้ได้เสียบข้างไว้แล้ว แล้วก็ได้มีการตัดยอดแล้ว นี่นะครับแผลเสียบข้างเดิม ปรากฏว่ามันตาย มันไม่ติดครับ ก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการที่ว่าปล่อยให้แตก ยอดใหม่มา แล้วก็มาใช้วิธีการเสียบยอดที่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ จนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้ ก็มีการเจริญเติบโต ซึ่งเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ได้ผลแล้วก็ไม่เสียต้นตอเดิม นี่นะครับ ตามที่เห็นนะครับ อนาคตหากว่ามีกิ่งแตกจากตรงนี้ ก็จะเว้นไว้หนึ่งกิ่งนะเพื่อจะเอาขึ้นมาเสียบยอดตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ผมก็นำมาจาก ช่องของ แดนใต้เมืองสตอ ที่เขาเคยทำเอาไว้นะครับ ผมก็เอามาทำตาม ก็เป็นวิธีการที่ได้ผลนะครับ จากต้นเดิมนะครับ คือต้นที่มีขนาดใหญ่ ทำให้เสียบข้างยาก ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่ทำให้ได้ผล โดยที่ไม่เสียต้นตอ นี่คือแผลเดิมที่ตัดยอดไปนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีการแตกยอดที่สวยงาม ก็คิดว่าคงจะไม่นานเท่าไหร่นักต้นนี้คงจะให้ผลผลิต ยอดที่ผมเอามาเสียบนี้เป็นพันหมอนทองนะครับ ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งครับที่นำมาแนะนำนะครับ ซึ่งหลายคนเป็นกังวลว่าถ้าหากว่าเสียบข้างหรือเสียบยอดแล้วไม่ติด กลัวจะเสียต้นพันธุ์เดิม ก็ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า ต้นพันธุ์เดิมไม่เสียต้นตอเดิมไม่เสียนะครับ